หักเหลี่ยมร้ายซ่อนลายรัก บทที่ 16 เด็กน้อยแสนงาม เติบโตสูงใหญ่ นั่งเกี้ยวนำไป แม่จะส่งเจ้าออกเรือน ลำนำอ่อนหวานที่ได้ฟังเพียงครั้งหนึ่ง กลับตราตรึงในความทรงจำ นางคงมิอาจมีชีวิตแล้ว จึงได้หวนรำลึกถึงแม่มดเฒ่า ร่างอวบเปียกปอนพลิกตัวนอนหงาย เปลือกตาปรือกระพริบ พลันน้ำตาไหลจากหางตา นางยังไม่ตาย ภาพเบื้องบนคือท้องฟ้าสว่างไสวไร้เมฆา นางหลับตาลงอีกครั้ง ไม่มีแม้แต่แรงขยับร่างกาย ครู่ใหญ่จึงลืมตาอีกครั้ง ท้องฟ้าก็ยังคงเดิม พลิกตะแคงกวาดตามองไปรอบกายด้วยความหวาดกลัว ฟ้าสลัวลงทุกขณะ แต่กลับมีเพียงนางที่อยู่เพียงเดียวดายในป่าแห่งนี้ ร่างอวบอัดผุดลุกนั่ง กวาดตามองรอบกาย พลันสายตาก็มาหยุดอยู่ที่ร่างหนึ่ง ร่างสูงใหญ่ในชุดสีดำสนิท นั่งก้มหน้าหลังพิงต้นไม้ มือหนึ่งกำดาบที่ปักฝังดิน อีกมือตกเรี่ยอยู่ข้างตัว เหตุใดคนต่ำช้าผู้นี้จึงตามมาหลอกหลอนนางนัก ช่างน่าสังเวช นางผุดลุกยืน ค่อยเดินไปหยุดตรงหน้า คิดจะคว้าดาบจากมือแข็งแรง ฟันเข้าที่ขั้วหัวใจของเขา เพื่อชำระแค้นให้สองผู้เฒ่า แต่มือขาวซีดกลับค่อยๆเปิดผ้าคลุมหน้าอีกฝ่าย แล้วก็ถึงกับตกตะลึง ดวงหน้าเข้มของคนเลวที่ทำร้ายน้ำใจนาง ช่างงดงามราวรูปสลัก จมูกโด่งคมสัน คิ้วเป็นแนวตรง แล้วยังขนตายาวนั่น ต่างจากภาพจินตนาการหลังผ้าบางที่ปกปิดใบหน้าผืนนั้น บุรุษผู้นี้ช่างรูปงามละม้ายคล้ายใครสักคน หากแต่ร่างแน่นิ่งราวไร้ชีวิต ริมฝีปากนางพลันกระตุกหยันทันใด ช่างสาแก่ใจนัก โดนพิษเล่นงานหนักหน่วงเช่นนี้ตายเสียได้ก็ดี นางคำรามใส่ก่อนจะลุกยืน รอบกายเงียบสงัด ไร้แม้เสียงนกร้อง จนได้ยินแม้กระทั่งลมหายใจของตน สวี่ลี่เซไปมา ตาลายด้วยความหิว ใจหายด้วยห่วงป่านฉะนี้คุณหนูของนางจะเป็นอย่างไร ก็มิอาจรู้ได้ ข้าจะออกไปจากป่าแห่งนี้ได้อย่างไรกัน นางรำพันสีหน้าหวั่นวิตก หาว่านสลายพิษให้ข้าสิ ร่างอวบอัดถึงกับชะงัก เมื่อได้ยินเสียงตอบกลับมา นางมองซ้ายขวาไปทั่ว แล้วสายตาจึงหยุดลงที่ร่างบุรุษผู้นั้น เมื่อสบสายตาคมกล้านางถึงกับตะลึง เจ้านี่เจ้ายังไม่ตายหรือ นางถอยห่างจากอีกฝ่ายจนหงายหลังล้มลงกระแทกพื้น แต่เจ็บใดไม่เท่าความหวาดกลัวบุรุษตรงหน้าที่กำดาบมั่น ดันตัวขึ้นยืนโงนเงน มือข้างหนึ่งกุมท้องสีหน้าบ่งบอกความเจ็บปวดเหลือคณา ช่วยข้าแล้วข้าจะตอบแทนเจ้า เหตุใดต้องช่วย นางกระตุกยิ้มเจ้าเล่ห์เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเพียงส่งเสียงข่มขู่ หาได้มีกิริยาว่าจะต่อกรกับนางได้ ข้าสมควรปล่อยให้เจ้าตาย ให้ศพเป็นเหยื่อนกกายังมีประโยชน์มากกว่า หากข้าตายเจ้าก็คงตายเป็นผีเฝ้าป่าช้าเช่นข้า เพียงคำพูดถากถาง สวี่ลี่ถึงกับกำหมัดแน่น รู้สึกนิ่งอั้นตันคอตัดสินใจไม่ได้ ป่าใหญ่เวิ้งว้างน่าหวั่นใจ เกินกว่าที่นางจะเอาตัวรอดได้เพียงลำพัง แต่หากช่วยบุรุษผู้นี้ นางก็อาจจะตายได้หากเขาไร้สัจจะ หากข้าช่วยเจ้าก็อาจจะฆ่าข้า จะทำเช่นไร ข้าไม่เคยทำร้ายสตรีที่อ่อนแอกว่า โดยเฉพาะสตรีอวบอ้วนเช่นเจ้า ที่แค่คิดจะสู้ก็แพ้ข้าแล้ว นี่เจ้า สวี่ลี่ตวาดลั่น ปากดีนัก จะตายอยู่แล้วยังกล้าว่าข้าอ้วนอีกเหรอ จอมมารแห่งราชสำนัก หัวเราะเสียงเหี้ยม ก่อนเงยหน้าสบตา พลันสวี่ลี่ขนลุกเกลียว มืออวบกำแน่นนึกโมโหอีกฝ่าย ที่แม้ถูกพิษร้ายกับยังพิษสงมากมายไม่เว้นแม้แต่วาจา แต่นางมิอาจทำใจช่วยอีกฝ่ายได้ เมื่อนึกถึงดวงหน้าของสองเฒ่า เจ้าควรเป็นต้นหญ้าบนกำแพง อย่าริต่อรองกับข้า จอมมารเสียงกร้าว กุมท้องเจ็บปวดอีกครา หากช่วยข้าไม่เพียงข้าจะพาเจ้ากลับเข้าเมืองด้วยแล้ว ข้ายังจะปูนบำเหน็จให้เจ้าอย่างงาม หากคิดว่าข้าเห็นแก่เงินก็ฝันไปเถอะ นางเอ่ยเยาะแล้วเดินหนี แต่ต้องชะงักเมื่อได้ยินคำพูดอีกฝ่าย เช่นนั้นเจ้าคงไม่คิดอยากกลับไปเจอนายเจ้าแล้วสินะ จึงคิดปฏิเสธข้า เจ้ากล้าขู่ข้าหรือ ข้าบอกแล้วหากตาย เจ้าอย่าหมายจะได้รอดออกไปเช่นกัน จ้าวเซียนฉีจ้องเขม็งที่ดวงหน้ากลมซีดเผือดของอีกฝ่าย พิษแมงมุมดำกำลังทำให้เขาปั่นป่วนอยู่ภายใน หากไม่ได้ยาสกัดที่กินป้องกันพิษร้ายมาก่อน อาจถึงแก่ความตายตั้งแต่แรกรับพิษแล้ว แต่เขายังตายไม่ได้ เขาต้องรู้ให้ได้ว่าเหตุใดบุตรที่เกิดจากพระสนมจึงไม่ใช่บุรุษ แต่กลับกลายเป็นสตรี ซึ่งผิดจากคำทำนายของโหรหลวง ด้วยเหตุที่นางเป็นเช่นนี้ ถึงแม้ถือกำเนิดก่อน ก็ไม่อาจทำให้บัลลังก์ขององค์รัชทายาทสั่นคลอนลงได้ ไฉนจึงต้องเอาชีวิตนางผู้มีแผ่นหยกจักรพรรดิกัน กระต่ายสีขาวตัวอ้วนกระโดดไปมาเลาะเล็มใบหญ้า เสียงสวบสาบข้างหูทำให้ร่างอรชรค่อยๆลืมตา ผุดลุกนั่งเหลียวมองซ้ายขวา ก่อนที่สายตาจะหยุดลง เพราะความเคลื่อนไหวใกล้ตัว กระต่ายน้อยขนฟูนุ่ม ดวงตาแดงก่ำจ้องมองมาที่นาง เจ้ากระต่ายน้อยเองหรอกหรือ มือเรียวซีดเซียวเพราะแช่น้ำหลายชั่วยาม เอื้อมไปลูบขนนุ่ม พลันกระต่ายน้อยกระโดดหนีทันที หลิวเสียชะเง้อมองด้วยความหวาดหวั่น ตอนนี้นางเหลือเพียงคนเดียวในป่าแห่งนี้ หยางซุนหยางอยู่ที่ใด เหตุใดจึงเหลือเพียงนาง แค่คิดดวงหน้านวลก็เริ่มคลอน้ำตา ความหวาดกลัวเริ่มห่มคลุมจิตใจ ตอนนี้กี่โมงยามนางก็มิอาจหยั่งรู้ นอกจากอาทิตย์ดวงโตเหนือศีรษะ ที่ทำให้พอประมาณเวลาได้ พร้อมเสียงร้องของท้อง ที่ดังย้ำเตือน ว่ายังไม่มีสิ่งใดตกถึงท้องนาง กี่ชั่วยามกันแล้ว อาหยาง อาหยางเจ้าอยู่ที่ไหน นางป้องปากตะโกนก้อง แต่หามีเสียงตอบรับจากผู้ใด ร่างอรชรในชุดสตรีขาดวิ่น ก้าวเท้าออกเดินได้เพียงครู่ ก็ต้องทรุดลงคุกเข่าสีหน้าเหยเก โอ๊ย เจ็บ เจ็บ ขาข้า นางถลกกระโปรงขึ้นเล็กน้อย เผยให้เห็นแผลยาวเหนือข้อเท้า รองเท้าผ้าเนื้อดีจากเปอร์เซียขาดวิ่น คงเพราะแรงกระแทกขณะถูกน้ำพัดพา หรือชะตานางต้องแพ้พ่ายกับความยากลำบากในป่าแห่งนี้เสียแล้ว เพียงแค่คิดไม่ทันได้ยันกายลุกขึ้น ร่างอรชรก็ปลิวขึ้นตามแรงดึง นางออกแรงขัดขืนเมื่ออีกฝ่ายเข้ามาด้านหลัง ทันทีที่สวนศอกใส่ท้องอีกฝ่าย นางก็หมุนตัวกลับมากำหมัดแน่นหมายซ้ำ แต่พอเห็นหน้าอีกฝ่าย ดวงหน้านวลก็ออกอาการดีใจสุดขีด อาหยาง ก็ข้านะสิขอรับคุณชาย อดีตขุนนางหนุ่มยิ้มมุมปากเจ้าเล่ห์ตามเดิม พลันดวงหน้าคมครึ้มไรหนวด กลับรู้สึกเห่อร้อน เมื่อถูกสองมือเล็กของอีกฝ่ายพุ่งเข้าโอบรัด อาหยาง ข้าดีใจที่เจ้ายังไม่ตาย นางละล่ำละลักบอก หน้าซีดเซียวซบอกล่ำสัน ผ่านเสื้อผ้าป่านหยาบย่นจนน้ำตาเปียกชุ่ม ข้าดีใจที่เรารอดมาได้ถึงสองครั้งสองครา หยางซุนหยางเอ่ยเสียงแผ่ว แนบริมฝีปากกับแก้มนวลของนาง ไอร้อนผะแผ่วตกกระทบใบหู สองมือโอบรัดร่างอรชรโดยไม่รู้ตัว หลิวเสียถึงกับหน้าแดงซ่าน รู้สึกตัวทันทีที่อีกฝ่ายเอื้อนเอ่ย นางรีบผละออกแล้วผินหน้าไปอีกทางไม่สบตา แต่อีกฝ่ายกลับดึงข้อมือเล็กไว้ ฟังข้าพูดก่อนสิขอรับ ข้าคิดว่าข้ารู้แล้วว่า ข้าก็รู้แล้วว่าเจ้าก็คงหิวเหมือนกันกับข้า ไม่มีสิ่งใดตกถึงท้องเราตั้งแต่เมื่อวาน นางตอบเลี่ยง พลันก็ต้องตาโตเมื่อนึกขึ้นได้ แล้วสีลี่เล่า เจ้าเห็นนางหรือไม่ ข้าเสียใจ หมายความว่าอย่างไร หน้านางสลดลงหลายส่วน ข้าจับมือเจ้าอ้วนไว้ไม่ได้ น้ำเชี่ยวแรงนัก เราพลัดกันตอนเราเจอโขดหิน ข้าช่วยไม่ได้จริงๆ โธ่อาลี่ นางถึงกับน้ำตาคลอ นึกถึงบ่าวร่างอวบที่ทั้งสุขและทุกข์ด้วยกัน ยามนางเด็กเล็กก็มีมือป้อมๆของสวี่ลี่ที่วัยใกล้เคียงกันคอยจับจูง แม้ยามที่นางต้องแต่งกายเป็นชาย เร้นกายในคราบบุรุษ สวี่ลี่ก็จำใจทำตามความต้องการของบิดา ยอมแต่งเป็นชายเป็นเพื่อนนาง จำต้องฝืนใจ แม้ในยามเติบโตก็ไม่สามารถเอ่ยปากบอกใครได้ แค่คิดถึงนางก็น้ำตาไหล รำลึกถึงเพื่อนคนแรกและคนเดียวที่อยู่กับนางมาตลอดแทบทั้งชีวิต เอาเถอะ ถึงอย่างไรซีรี่ก็อาจจะรอดชีวิตเหมือนกับเราก็ได้ หยางซุนหยางเอ่ยปลอบ พลางยื่นห่อผ้าให้ เปลี่ยนซะ ข้ารู้ว่าเจ้าลำบากนักที่ต้องแต่งกายเช่นนี้ยามหนีพวกนั้น นางรับห่อผ้ามาแกะออกดู พบว่ามันคือชุดเสื้อยาวกับกางเกงฮั่นฝูผ้าป่าน เนื้อหยาบสีเทาหม่น คาดด้วยผ้าสีเทาเข้ม และรองเท้าฟางสานหยาบคู่หนึ่ง นางเงยหน้ามองอีกฝ่ายแล้วเอ่ยถาม ชุดชาวนาหรือ ใช่ เจ้าเปลี่ยนเสีย เจ้าคงอึดอัดมากที่ต้องแต่งตัวเสื้อผ้าแหว่งวิ่นเช่นนี้ แต่ว่านางเอ่ยเพียงเท่านั้น อดีตขุนนางหนุ่มก็ถือวิสาสะ หยิบรองเท้าในมือนางมาถือ แล้วทรุดลงคุกเข่า จับข้อเท้านางยกขึ้นจนต้องหดเท้าหนี เจ้าบ้า นี่เจ้าจะทำอะไรกันแน่ อย่านะนี่มันน่าเกลียด ไอ้หยาง ข้าจะเปลี่ยนรองเท้าให้เจ้า ไม่ ไม่ต้อง ข้าทำเองได้ ให้ข้าช่วยดีกว่า เจ้าเป็นแผลที่ข้อเท้า และตอนนี้มันเริ่มบวมแล้ว นางถอยหนี จนอีกฝ่ายคิ้วขมวด ส่งสายตาติเตียนมา นางหลบแววตาร้อนแรงวูบวาบด้วยความเก้อเขิน แล้วยื่นมือไปตรงหน้าอีกฝ่าย เอามาให้ข้า ข้าจะทำเอง อย่าดื้อสิคุณชายน้อยของข้า หยางซุนหยางเงยหน้ามอง พลันรอยยิ้มก็ผุดขึ้นที่มุมปาก เมื่อร่างอรชรชะงักไป ไม่ดื้อรั้นเหมือนเมื่อครู่ เขาจึงเอ่ยต่อระหว่างสวมรองเท้าฟางให้นางอย่างเบามือ ตอนนี้ข้าหาเสื้อผ้ารองเท้าให้เจ้าได้เท่านี้ก่อน ไว้ถึงฉางอันเมื่อไหร่ ข้าจะหาชุดใหม่ให้ เปลี่ยนให้เรียบร้อยซะก่อน เดินไปอีกไม่ไกลข้างหน้ามีบ้านท่านยายใจดี เตรียมที่พักและอาหารไว้คอยท่าเราแล้ว แต่ข้ามีเรื่องอยากสารภาพกับเจ้า เอาไว้ก่อนเถอะข้าหิว แต่ว่าเจ้าควรรู้ไว้ คืออันที่จริงแล้วข้าเป็น นางเอ่ยเสียงแผ่ว ตั้งใจจะเล่าเรื่องที่ต้องแต่งกายเป็นชาย และบอกความจริงว่านางคือสตรี แต่อีกฝ่ายกลับทำเฉย ไม่แม้แต่จะถาม ทำให้นางถอนใจ ก็ได้ ข้าจะเปลี่ยน เจ้าหันไปก่อนสิ ข้าจะไปเปลี่ยนหลังพุ่มไม้นั่น ขอรับ เพียงคล้อยหลังไม่กี่ก้าว หยางซุนหยางก็พ่นลมหายใจโล่งอก เพราะต้องระงับใจไม่ให้แอบมองนาง อีกทั้งรับปากกับเฒ่าพิษว่าจะช่วยนางปกปิดฐานะที่แท้จริงโดยไม่รู้เหตุผล แต่ตาเฒ่าคงมีเหตุผลที่ให้เขาทำเช่นนี้ คุณชาย หยางซุนหยางเดินตามร้องเรียก หลิวเสียที่กำลังเปลื้องชุดคลุมออกถึงกับสะดุ้ง ยกสองมือกำสาบเสื้อแน่น ผูกเงื่อนก็ไม่ทันเพราะอีกฝ่ายโผล่พรวดเข้ามาถึงตัว เจ้าเรียกข้าทำไม เอ้า นี่สำหรับเจ้าข้าลืมให้เมื่อครู่ เขาเอ่ยพลันหน้าขึ้นสีชาด เอ่ยติดๆขัดๆ แล้วถอยหลังออกห่างพุ่มไม้ ไม่รู้ว่าเจ้าต้องใช้หรือไม่ ข้าเห็นตอนที่สวี่ลี่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เจ้าบนรถม้า ขอบใจ หลิวเสียยื่นมือจากหลังพุ่มไม้ พอรับมานางถึงกับงันไป เพราะมันเป็นผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวเนื้อหยาบสีเทามอซอ นี่มันผ้าคาดอก เหตุใดคนผู้นี้จึงเอาให้นาง หรือว่าเขาจะรู้ คิดแล้วยิ่งละอายยิ่งนัก ป่านนี้เจ้าคนบ้าบอจะรู้เห็นสิ่งใดมากน้อย นางก็หารู้ไม่ ครู่หนึ่งร่างอรชรในชุดผ้าเนื้อหยาบ เกล้ามวยเหนือศีรษะก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ หยางซุนหยางลอบมองแล้วหงุดหงิด เพราะนางที่อยู่ในชุดสตรีงดงามกว่าแต่งกายชุดบุรุษเป็นไหนๆ นี่ของเจ้าหรือนางเอ่ยถาม พลันหยางซุนหยางถึงกับสะดุ้ง เรียบฉวยของในมือนางมาสวม แล้วสอดไว้ในสาบเสื้ออีกต่อ พลางมองซ้ายขวาไม่เห็นใครก็โล่งใจ หยวนเฉินบอกว่ามันเป็นหยกเนื้อดี ช่วยขับพิษให้เจ้าได้ ข้าจึงถอดให้เจ้าใส่ตอนขับพิษ ขอบใจเจ้ามากนะ นางเอ่ยเสียงแผ่ว ข้าเป็นหนี้ชีวิตเจ้าอีกครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่าไม่รู้จะตอบแทนเช่นใดจึงจะเหมาะสมกับน้ำใจ ข้าเต็มใจ แต่คงจะดีกว่านี้อีกหากว่าสวีลี่ก็ปลอดภัยด้วย ไม่แน่ ข้าว่ากว่าเราจะกลับไปถึง เจ้าอ้วนนั่นอาจจะนั่งตีพุงรออยู่บ้านเจ้าแล้วก็เป็นได้ หากเป็นเช่นนั้นได้ข้าก็คงดีใจมาก ส่วนเจ้าข้าจะขอให้ท่านพ่อตบรางวัลให้อย่างงามเลย หยางซุนหยางกระตุกยิ้ม นึกในใจยามสบดวงหน้านวลที่มิอาจละสายตา หากอยากจะขอรางวัลอะไรสักอย่าง จะขอเป็นนางได้หรือไม่ หยางซุนหยางแค่เพียงร่ำร้องในใจ ลมหายใจก็พลันติดขัด เมื่อนึกถึงช่วงเวลาใกล้ชิด หากเช่นนั้นโปรดให้ข้าเป็นผู้คุ้มกัน คอยติดตามคุณชายน้อยแห่งหลิวซือซือ ข้าก็พอใจแล้วขอรับ เจ้ามักน้อยจัง แต่ข้าดีใจมากนะที่เจ้าจะไปทำงานกับสำนักข้า นางเอ่ยเสียงใส รู้สึกได้ตอบแทนบุรุษตรงหน้า แต่ยังมีสิ่งที่ติดใจ คือเหตุใดหยกติดตัวคนพเนจรเช่นนี้จึงงดงามนัก นางไม่เคยเห็นหยกชนิดใดที่มีเนื้องามละเอียดเช่นนี้มาก่อน นับตั้งแต่ค้าขายมา เพียงไม่กี่อึดใจ ทั้งสองก็เดินมาถึงกระท่อมหลังหนึ่ง หยางซุนหยางปล่อยมือจากร่างอรชรที่ประคองอยู่ด้วยความเสียดาย นางทั้งบอบบาง นุ่มนิ่ม กลิ่นกายหอมกรุ่น เนื้อนวลเต็มไม้เต็มมือจนแทบไม่อยากปล่อย และที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ แม้ได้ใกล้ชิดเพียงนี้ แต่เลือดกำเดาของเขากลับไม่ไหลเช่นเคย หรือเพราะพลังจากตาเฒ่าไม่เพียงแต่รักษานางยังรักษาอาการผิดปกติของเขาได้อีกด้วย เช่นนี้แล้วหากนางกลับกลายเป็นหญิงโดยถาวรคงดีไม่น้อย หากแต่สัญญาที่ตาเฒ่าหยวนเฉินขอร้องทำให้เขาต้องทำไม่รู้ไม่ชี้และยอมให้นางแต่งกายเหมือนเช่นครั้งแรกที่พบเจอ ถึงแล้วคืนนี้เราจะพักกันที่นี่ก่อนกลับเข้าฉางอัน อดีตขุนนางหนุ่มเอ่ยมองหน้านวลเก้อเก้อสลับกับมองเข้าไปในตัวบ้าน ข้าบอกท่านป้าเจ้าของบ้านว่าเจ้าเป็นภรรยาข้า อีกแล้ว นางเอ่ยหน้านิ่งแต่เห่อร้อนบนใบหน้าอีกครา แล้วเจ้าก็ยังไม่เอาหนวดเคราปลอมนั่นออกอีกหรือ ติดไว้ก่อนก็ไม่เสียหาย หยางซุนหยางกระตุกยิ้มเจ้าเล่ห์ตามเคย หลิวเสียอับจนคำพูด พยักหน้าเหลือบมองรอบบริเวณอย่างระแวงระวัง มีบ้านตั้งห่างประปราย คลับคล้ายว่าแถบนี้เป็นหมู่บ้านชาวนาเล็กๆ อาจเพราะอยู่ริมน้ำ แต่แม่น้ำสายใดกัน และอยู่ส่วนใดของฉางอันกันแน่ ทั้งสองลัดเลาะไปตามลำน้ำ กว่าจะถึงบ้านที่จะพักค้างคืนก็ผ่านไปอีกพักใหญ่ แม่เฒ่าเจ้าของบ้านเตรียมอาหารรอพร้อมทั้งหมั่นโถหมี่ผัด น้ำแกงกลิ่นหอมฉุยไว้คอยท่า หลิวเสียได้กลิ่นหอมหวน แอบลอบกลืนน้ำลายเพราะหิวเป็นทุนเดิม หยางซุนหยางเดินนำเข้าไปก่อน และแนะนำนางต่อหน้าเจ้าบ้าน นี่ภรรยาข้าชื่อว่าอาเสียขอรับท่านป้า โฉมสครานแม้อยู่ในชุดนี้ นางยิ้มรับก่อนจะเอ่ยอย่างมีไมตรี เข้ามาเข้ามาพวกเจ้าคงหิวกันแล้ว หลิวเสียเดินตามแรงดึง ริ้วรอยเหี่ยวย่นบนมืออีกฝ่ายทำให้คุณชายน้อยแห่งหลิวซือซืออดที่คิดถึงท่านย่าของนางมิได้ นางได้แต่คิดคำนึงจนมาถึงลานกลางบ้าน แม่เฒ่าจึงจัดแจงให้นั่งรอ รอตรงนี้ก่อน ข้าไปช่วยลำเลียงดีกว่า ข้าทำเองพวกเจ้าไปนั่งรอเถอะ สามีผู้แก่ชรากับภรรยาสาวกำมะลอจึงจำเป็นต้องนั่งรอ ต่างเหลียวมองซ้ายขวา หยางซุนหยางแม้ยินดีกับความเอื้อเฟื้อของเจ้าบ้าน แต่ก็หาได้วางใจไม่ มือของเขากำมีดพกเอาไว้ตลอดเวลา เพราะรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามอง แต่พอสำรวจด้วยสายตากลับพบเพียงแม่เฒ่าคนเดียว บ้านที่แยกออกห่างจากหลังอื่น ดูแปลกตาคล้ายมีบางสิ่งซ่อนอยู่ ตัวบ้านไม้ไผ่หลังคาสานแบบชาวบ้าน ดูเก่าคร่ำคร่า แต่ความเป็นอยู่ภายในกับสภาพดีกว่าที่เห็นด้านนอกมากนัก มีที่ดูแปลกตาไปก็คือห้องแต่ละห้องที่อยู่ภายในบริเวณรั้วไม้ผุๆ อยู่ติดกันทุกห้อง ตั้งแต่ห้องนอนที่คั่นกลางด้วยห้องครัว ห้องน้ำแยกอยู่ถัดไป และยังมีอีกห้องที่ปิดกุญแจตายจากด้านนอก แต่เสียงนั่นล่ะ หยางซุนหยางเงี่ยหูฟัง เสียงดังกุกกักมาจากทิศทางห้องนั้น แต่ครู่เดียวก็เงียบไป อาจจะเป็นเสียงลมก็เป็นได้ อาหยาง เจ้าได้ยินอะไรหรือไม่ เจ้าก็ได้ยินเหมือนข้าหรือ อดีตขุนนางหนุ่มเลิกคิ้ว หันมาสบตากวางของคุณชายน้อยที่ได้แต่พยักหน้ารับ กำลังจะเอื้อนเอ่ย อาหารก็ถูกลำเลียงมาวางตรงหน้า จึงแสร้งลูบท้องด้วยความหิว ก่อนจะดึงแขนหลิวเสียนั่งลง ทั้งสองต่างนิ่งเงียบกินอาหารอย่างเอร็ดอร่อย ส่วนแม่เฒ่าขอตัวไปเตรียมเครื่องนอนให้ ข้าไปดูที่หลับที่นอนให้พวกเจ้าก่อน แล้วท่านป้าคิดค่าที่พักอาหารกี่ตำลึงหรือ นางเอ่ยถามขณะอาหารคำสุดท้ายตกถึงท้อง หยางซุนหยางเหลียวซ้ายแลขวา พลางโน้มตัวกระซิบข้างหู ซึ่งทำให้คุณชายน้อยถึงกับอุทาน ฮะ หาอะไรของเจ้า อดีตขุนนางหนุ่มเนี่ยวหน้าแล้วเอ่ยต่อ ข้าก็แค่เอาพัดของเจ้าให้ นางก็รับไว้โดยไม่รอช้า แถมยังทำท่าดีอกดีใจมากมาย ก็แน่สิ พัดนั้นข้าได้มาจากเปอร์เซียเชียวนะ จะเอาของของข้าไปให้นางได้อย่างไรเล่า หรือเจ้าจะยอมอดกับไม่มีที่ซุกหัวนอนล่ะ เขายื่นไม้ตาย เพียงเท่านั้นร่างอรชรก็คอตกห่อเหี่ยวไปในพริบตา นางจะบอกอีกฝ่ายได้อย่างไรเล่า ว่าของสิ่งนั้นได้มาจากเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ซึ่งนางแอบมีใจให้ เจ้านี่จริงๆเลย ข้าไม่พูดด้วยแล้ว หยางซุนหยางมองตามคุณชายน้อยแห่งหลิวซือซือ เดินเชิดหน้าไปทางห้องที่แม่เฒ่าเตรียมไว้ให้ ส่วนตัวเขาเก็บสำรับอาหารกลับไปเก็บในครัว พลันต้องชะงัก เมื่อสายตาเหลือบมองทางห้องปิดตาย พบว่าบานหน้าต่างห้องนั้นเคลื่อนปิดอย่างรวดเร็ว หรือว่าข้าจะกินมากจนตาลาย เลยเห็นสายตาคนลอบมอง เจ้าว่าอย่างไร แม่เฒ่าโผล่หน้าออกมาถาม ไม่ได้ว่าขอรับ หยางซุนหยางแบ่งรับแบ่งสู้ เกือบปล่อยของหลุดมือ ถ้าเช่นนั้นข้าขอตัวไปพักผ่อนก่อน ตามแต่ใจเจ้าเถอะ หยางซุนหยางละสายตาจากภาพที่เห็น และติดอยู่ในใจก่อนหน้า แต่หาใช่เรื่องสำคัญไม่ มันอาจเป็นเพียงลมพัด ทำให้บานหน้าต่างเปิดปิดเองก็เป็นได้ แล้วเสียงตะกุกตะกักด้านในนั้นเล่าคืออะไรกัน พอกลับเข้ามาในห้องปิดประตูลงกลอนเสร็จสรรพ หยางซุนหยางก็ล้มตัวลงนอนบนฟูก หลิวเสียนั่งอยู่มุมหนึ่งของห้องถึงกับสะดุ้งถอยห่าง เจ้ายังไม่นอนอีกหรือ เขาถามเมื่อเห็นนางเหลือบมอง บ้านเรือนชาวนาเป็นเช่นนี้เอง ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นางก้มมองฟูกบางๆ ด้านในคืออะไรนางมิอาจรู้ได้ แต่มันทั้งบางและแข็ง เกินกว่าที่เคยนอน ไม่นับกับที่นอนกลางดินกินกลางทรายหลายวัน หยางซุนหยางตบที่นอนด้านข้างจนฝุ่นคลุ้ง แทนคำเชื้อเชิญ นอนเถอะ ไม่เกิน2 วันเจ้าก็จะได้กลับไปนอนที่นอนนุ่มของเจ้าแล้ว แล้วเจ้าเล่า นางถาม ก่อนจะหย่อนตัวลงนอนห่างเกือบสุดปลายที่นอนอีกด้าน ข้าก็จะกลับบ้านนอกไปค้าขาย แต่หากเจ้ายินยอมให้ข้าทำงานเป็นผู้คุ้มกันขบวนสินค้าของหลิวซือซือ ข้าก็อาจจะไม่กลับ เพราะใจจริงข้าอยากอยู่กับเจ้า อยากอยู่กับข้าหรือ หยางซุนหยางพยักหน้าขึงขังแทนคำตอบ ร่างอรชรในคราบคุณชายกอกตาไปมาอย่างชั่งใจ ก่อนจะตะแคงมองอดีตขุนนางหนุ่มที่ตะแคงตัวมาทางนางพอดี ตาสบตากันก่อนที่คุณหนูดวงตากวางจะฉีกยิ้มกว้างเอ่ยน้ำเสียงยินดี ข้าหรือจะปล่อยให้เจ้าหลุดมือไป มาอยู่ด้วยกันกับข้าเถอะนะอาหยาง รับปากแล้วห้ามคืนคำล่ะ อดีตขุนนางหนุ่มย้ำ พลางเอื้อมมือลูบผมนุ่มของนาง แล้วแย้มยิ้ม เป็นยิ้มที่กดดันตัวเองอย่างหนักหน่วง ตอนนี้เขาจะปล่อยให้นางตายใจไปก่อน ถึงอย่างไรได้อยู่ใกล้ก็ยังดีกว่า ถึงแม้จะเป็นผู้คุ้มกันก็ยังดี อย่างน้อยก็ยังมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับนาง หากมีวาสนาต่อกัน อาจได้เลื่อนสถานะจากพี่น้องเป็นสามีภรรยาก็เป็นได้ แค่คิดอดีตขุนนางหนุ่มก็ขนลุกขนชันด้วยความคับข้องใจ อยู่ใกล้แต่เหมือนไกล ไม่อาจหักหาญ ไม่อาจแสดงตัวว่ารักใคร่นางได้ แต่ร่างอรชรตอนนี้หลับสนิทไปเสียแล้ว ช่างน่าทนุถนอมเหลือเกิน อดีตขุนนางหนุ่มคิดในใจ เรียวนิ้วแข็งแกร่ง รุดทาบทับบนริมฝีปากบางสีดอกท้อของนางอย่างหลงไหล ลูบไล้ไปมาราวกับต้องการให้จารึกไว้ในหัวใจ บัดนี้นางอยู่ใกล้เขาเพียงแค่ลมหายใจรด ใกล้ยิ่งกว่าใกล้ อยากเชย แต่ตอนนี้หาใช่เวลาคิดเรื่องของตัวเองไม่ เขาจะต้องรู้ให้ได้ว่าคนเหล่านั้นที่มุ่งหมายเอาชีวิตหยวนเฉินและมู่อิงฟู่คือผู้ใดกัน หยางซุนหยางคิดไม่ตก มองเพดานไม้ผุพังไปพลาง สลับกับดวงหน้านวลข้างกายแล้วก็ผุดลุกนั่ง สองมือขยี้ผมตัวเองด้วยความขัดใจ เฮ้อ เสียงถอนหายใจและเสียงสวบสาบของที่นอนหยาบๆ ส่งผลให้ร่างอรชรพลิกตัวนอนหงายก่อนจะลืมตา แผ่นหลังกำยำของหยางซุนหยางที่นั่งชันเข่ากอดอกหลับทำให้นางผุดลุกนั่ง เพียงมือสัมผัสไหล่หนาบึกบึน อดีตขุนนางหนุ่มถึงกับผงะ เหลียวมองนางด้วยอารามตกใจ เหตุใดไม่นอน นางเอ่ยถาม ข้ารู้สึกแปลกๆ ว่าที่ผู้คุ้มกันเอ่ยเสียงเบา ดวงตาระแวงระวังมองไปรอบๆ ก่อนจะกระซิบข้างหูร่างอรชร เหมือนมีคนมองตลอดเวลา ข้าไม่เห็นรู้ นางกระซิบตอบ หยางซุนหยางจึงพ่นลมหายใจหนักหน่วง พลันฉีกยิ้มชนิดหนึ่งที่คาดเดาลำบากก่อนเอ่ย มานอนกันเถอะคุณชาย ว่าจบเขาก็ตบที่นอนเชิญชวน หลิวเสียฟังแล้วคิดไปไกลกระเถิบถอยห่าง ดวงหน้าซีดเผือดเมื่ออีกฝ่ายดึงข้อมือนางลากเข้ามาใกล้ ข้าไม่กัดเจ้าหรอก ข้าหากลัวเจ้ากัดไม่ เป็นชายเหมือนกันไฉนต้องกลัว นางกัดฟันตอบ เช่นนั้นหรือ หยางซุนหยางเอ่ยจบลอบยิ้มขบขัน สตรีงามถึงกับหน้างองง้ำ ข้องใจนักว่าอันที่จริงแล้วเขารู้แล้วหรือไม่ ว่านางมิใช่ แต่ก็ไม่กล้าเอ่ยปากถาม บางทีให้เข้าใจไปเองเช่นนี้อาจจะเป็นผลดีกับทุกฝ่าย นอนได้แล้ว ขยับเข้ามาอีกก็ได้ บนพื้นนั่นเย็นมากไปเจ้าอาจไม่สบายกับคืน ข้าขี้เกียจดูแลเจ้าแล้วนะ ก็ได้ หลิวเสียว่าพลางล้มตัวลงนอนตะแคงหันหลังให้ สองมือกุมสาบเสื้อแน่น หวาดหวั่นลึกๆในใจ แต่ไออุ่นจากคนข้างกายทำให้นางค่อยคลายความหนาวเหน็บ เพียงครู่เดียวขณะเคลิ้มนั้น ร่างอรชรสะดุ้งถึงกับดิ้นขลุกขลัก เมื่อขายาวของอีกฝ่ายวาดขึ้นมาพาดที่ต้นขานาง หลิวเสียถึงกับผุดลุกเหมือนแรงหนีบมหาศาลฉุดรั้ง เจ้าจะทำอะไรข้าเจ้าบ้า นางตวาดแต่อีกฝ่ายกลับนิ่ง หรือจะหลับ หรือจะละเมอ คนบ้าบอผู้นี้กวนใจนางแม้ยามหลับได้อย่างไร อีกทั้งดวงหน้าที่ใกล้ไม่ถึงศอกนี้อีก ช่างคุ้นตาคล้ายใครสักคนที่นางรู้จัก หยางซุนหยางหรี่ตามองแล้วลอบยิ้ม เห็นนางนอนหงายลืมตาโพลง มองเพดานข้างกายเขา ไออุ่นจากร่างนุ่มนิ่มของนาง ทำให้เขาอุ่นใจและนึกแปลกใจในคราเดียวกัน อาการเลือดกำเดาไหลหายไปแล้วจริงๆ สองครั้งสองคราที่ผ่านบทพิสูจน์ เขาก็ผ่านมันมาได้ เหตุนี้กระมังที่หยวนเฉินรักษานางผ่านร่างกายของเขา อย่างที่บอกว่าเขากับนางมีพลังแฝงเร้นที่เอื้อประโยชน์ต่อกัน ต่อไปเขาจะได้ไม่ต้องกลัวที่จะใกล้ชิดกับนาง แค่คิดหัวใจหยางซุนหยางก็พองโตจนคับอก มือแข็งแรงเผลอเลื่อนกอดรอบเอวกิ่ว ซุกหน้ากับไหล่นวลเนียนของนางที่หลับไปแล้วเช่นกัน กว่าชั่วยามที่ร่างสูงใหญ่พลิกตัวไปมา เป็นเขาเสียเองที่นอนไม่หลับ ดวงหน้านวลใสของร่างอรชรในคราบคุณชายน้อยลอยเด่น ตรงหน้ายากหักห้ามใจ มือแข็งแรงเอื้อมไปลูบไล้แก้มนุ่ม อย่างอดใจไม่อยู่ กว่าจะรู้ตัวก็ต่อเมื่อนางขยับพลิกตัวกลับมา ต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ อีกหน่อยเขาคงอยู่ไม่ได้หากไม่เห็นหน้านาง อดีตขุนนางหนุ่มลุกขึ้นนั่งชันเข่า กุมขมับด้วยความหงุดหงิด เหลียวมองร่างเล็กพลิกตัวไป แล้วคุดคู้หันหลังให้ก็ได้แต่ถอนใจ ก่อนจะลงนอนตะแคง หันหลังชนแผ่นหลังบอบบางของนาง หมายให้ไออุ่นกันจบจนรุ่งสาง โปรดติดตามหักเหลี่ยมร้ายซ่อนลายรักได้ใหม่ในบทต่อไปนะคะ หากชื่นชอบรบกวนกดติดตาม กดแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ